สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะมา ติดตั้งบานประตูนะครับ บานประตูนะเป็นบานขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะครับ ก็คือขนาดความกว้างนะครับแปดสิบเซน ความสูงสองเมตรหรือว่าสองร้อยเซน การติดตั้งบานประตูนะครับก็คือ อันดับแรกเราต้องมาใส่บานพับก่อน การใส่บานพับนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้บานประตูมันตก คือ ประตูที่อยู่ด้านบนนะครับ เราจะใส่บานพับห่าง อยู่ที่ประมาณสิบห้าเซน ก็คือวัดจากบ่าบนลงมานะครับสิบห้าเซน แล้วเราก็ใส่บานพับ นะครับหนึ่งตัว ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างเราก็วัดขึ้นมายี่สิบเซน แล้วเราก็ใส่บานพับหนึ่งตัว ส่วน ตัวบนนะครับตัวที่สอง เราก็วัดลงมาอีกนะครับ สามสิบห้าเซน นะครับก็ใส่บานพับลงมานะครับส่วนตัวที่ ตัวที่สามนะครับตัวที่สามที่อยู่ตรงกลางที่กำลังจ้อนนะครับ อันนั้นก็คือแบ่งศูนย์กลางครับวัดจากตัวที่สองไปหาตัว ตัวด้านล่างสุดนะครับแบ่งให้มันได้ศูนย์กลาง การใส่ลักษณะนี้นะครับคือใส่บนให้มันถี่ไว้นะครับ ให้มันถี่ไว้สามสิบเซนก็ดีเหมือนกันนะครับการใส่ก็ใส่อยู่ที่ประมาณสี่ตัวนะครับบานพับ ว่าประตูเวลาเราติดตั้งไปแล้ว ด้านบนมันจะรับน้ำหนักมากนะครับส่วนด้านล่าง มันเป็นแค่ตัวพยุงไว้เฉยๆนะครับ ที่รับรับน้ำหนักมากที่สุดคือบนสองตัว เราถึง เราถึงต้องใส่บานพับถี่นะครับด้านบน ถ้าเป็นบานใหญ่ๆนะครับบานเม็ดหนึ่งแต่ว่าเราก็ ต้องใช้บานพับตามขนาดนะครับบานเล็กเราก็ใช้บานพับแบบตัวเล็ก บานใหญ่เราก็ใช้บานพับแบบตัวใหญ่ บานพับจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือบานพับที่เคยใช้ปกตินะครับมีสองอย่าง ยกเว้นบานพับที่เขามีไอเดียมาใหม่ๆนะครับมันก็จะมีหลายรูปแบบ แต่ที่เคยใช้แบบประจำนะครับเคยใช้กันทั่วๆไป ก็คือบานพับที่มีลูกปืนนะครับแล้วก็บานพับที่ไม่มีลูกปืน บานพับที่มีลูกปืนมันจะ มันจะทนนะครับ เวลาเราปิดเปิดมันจะไม่ค่อยมีเสียงดังอีดอาดอีดอาด ส่วนบานพับที่ไม่มีลูกปืนเวลา เก่าไปสักนิดหนึ่งเวลาเราเปิดจะมี เสียงเสียดสีกันนะครับเสียดสีอีดอาดอีดอาดนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีกับข้อเสียของบานพับที่มีลูกปืนแล้วก็ไม่มีลูกปืนนะครับสองอย่าง การติดตั้งบานประตูนะครับส่วนใหญ่เราจะติดตั้งกันสองคน ถามว่าคนเดียวทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่า มันก็อาจจะยากนิดหนึ่ง แต่การทำสองคนนะครับมันคือมันง่ายนะครับคนหนึ่งคอยจับคนหนึ่งคอย ยิงคอยสกรูคอยไหลไปครับช่วยกันกับงานมันก็จะเบางานมันก็จะง่าย ว่าทำคนเดียวบางทีมันอาจจะไม่ได้รูปแบบ อาจจะสูงอาจจะต่ำ นะครับเพราะว่ายิ่งบานใหญ่น้ำหนักมันก็มากนะครับแต่บานเล็กไม่มีปัญหานะครับ อย่างกรณีบานประตูห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะครับ ว่าห้องน้ำมันจะมี ความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับความสูงก็ร้อยแปดสิบเซน มันเป็นบานเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นบานพลาสติก นะครับน้ำหนักมันก็เบา ติดตั้งคนเดียวก็ทำง่ายนะครับ ทำง่ายทำได้สะดวก แต่ถ้าเป็นบานประตูครับเป็นบานไม้ ยิ่งเป็นพวกบานที่เขามีลวดลายพวกทำจากพวกไม้เนื้อแข็งนะครับไม้ไม้สักหรือว่าไม้อื่นนะครับที่ มีน้ำหนักมากนะครับบางทีต้องยกถึงสองคนนะครับ บานพวกนี้ถ้ามีขนาดความกว้างหนึ่งเมตรความสูงสองเมตร น้ำหนักจะเยอะ นะครับการทำเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวัง เพื่อเป็นการ ติดตั้งนะครับให้ได้สวยงาม แต่ที่ทำในวันนี้นะครับก็คือ หลังจากที่เราเจาะเสานะครับเจาะเสาวางเหล็กลงไปนะครับหนึ่งเส้น เพื่อนำประตูตัวนี้นะครับไปติดตั้งนะครับที่เหล็กตัวนั้น ว่าเสาเป็นเสาเสาปูนเสาคอนกรีตนะครับ ถ้าหากเราไม่เดินเหล็กก่อนเส้นหนึ่ง การติดตั้งมันก็จะลำบาก เพราะว่าทางเจ้าของบ้านครับให้ ติดตั้ง บานประตูเซตนะครับแล้วก็ให้ก่อนะครับ เราก็เลยทำทีละขั้นตอนนะครับสังเกตไม่ใช่ไม่มีวงกบนะครับพี่น้องสังเกตดูไม่มีวงกบ เราจะติดตั้งบานประตูที่เสาก่อน หลังจากนั้นเราจะทำการเชื่อมเหล็กนะครับให้เป็นรูปวงกบ นะครับคือเชื่อมตัวบนเชื่อมตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างครับลักษณะปิดประตูไปลักษณะนี้นะครับ จะใส่เหล็กด้านข้างนะครับหนึ่งตัวนะครับบริเวณที่ยืนอยู่นั่นครับ จะใส่เหล็กยิงยาวขึ้นไปสูงทางนู้นครับไป หาตาราแนงที่ตีไว้ด้านบน แล้วส่วนบนวงกบเราก็จะใส่เหล็กอีกหนึ่งตัว มันก็จะเป็นรูปแบบเหมือนวงกบนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันก็ง่ายนะครับทำง่ายแล้วก็ ติดตั้งง่าย นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้มาทำการใส่ใส่มือจับ ใส่มือจับพวกหูกระต่าย ใส่กลอนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ลูกบิดนะครับ ถ้าใส่ลูกบิดเราก็เจาะหายนะครับไม่มีปัญหา ว่าประตูเนี่ยมันเป็นประตูไม้อัดนะครับคือทำง่ายครับ การเจาะใส่ลูกบิดมันก็เจาะง่าย ถ้าหากเป็นไม้เนื้อแข็งมันก็เจาะยากหน่อยหนึ่ง แต่พวกนี้เจาะง่ายมาก การ ขันน็อตนะครับขันน็อตหรือว่าสกรูนะครับสกรูน็อตเกลียวปล่อย เป็นไม้อัดเราก็ไม่ต้องใช้สว่านนำนะครับถ้าเป็นไม้เนื้อแข็ง เราจะใช้สว่านดอกเล็กนะครับนำไปก่อนคือการเจาะนะครับเจาะเป็นรูก่อน เวลาเราสกรูน็อตมันก็จะง่าย โดยไม่ต้องใช้แรงมาก บางทีถ้าหากเราไม่ เจาะรูก่อนเวลาเราหมุนนะครับหรือว่าเราสกรูน็อตน็อตอาจจะขาดได้ กรณีไม้เนื้อแข็ง แต่ถ้าเป็นไม้ลักษณะนี้คือง่ายครับทำง่าย หมุนง่าย ว่าเป็นประตูไม้อัด ประตูไม้อัดส่วนใหญ่ก็คือจะติดภายในหน่อยหนึ่งที่มีร่มเงาที่ฝน ฝนสาดไปไม่ถึง ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราใส่เหล็กตัวคางเรียบร้อย ใส่ตัวบนนะครับติดหูกระต่าย นะครับบานพับก็ใส่อยู่ที่สี่ตัวนะครับ สังเกตกับประตูมันก็ ทำง่ายครับถ้าเป็นประตูไม้อัดการเจาะการอะไรมันก็ง่าย การติดตั้งต่างๆมันก็เบานะครับ สะดวกสบายรวดเร็ว ส่วนด้านในนะครับด้านในเราก็ใส่มือจับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใส่กลอนนะครับหนึ่งตัว ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ด้วยชมกันนะครับ